สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่ก้อยนะคะ พี่มีอาชีพอิสระค่ะ พบปะผู้คนเยอะค่ะ ทุกวันนี้ เวลาออกไปทำกิจกรรมข้างนอกเนี่ย ก็จะเป็นคนที่เหงื่อเยอะมาก ทำให้พี่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองสักเท่าไหร่อะค่ะ ทุกวันนี้เอ่อแล้วก็พี่เนี่ยมีปัญหาฝ้ากระที่ค่อนข้างหนามาก เยอะมากเลยค่ะ ใช้รองพื้นมาตัวไหนเนี่ยก็ยังไม่ตอบโจทย์สักทีหนึ่ง มีปัญหาหน้ามันเยิ้มระหว่างวัน คุมมันก็ไม่ค่อยอยู่อะค่ะ ตั้งแต่มาเจอตัวนี้นะคะ รองพื้นรีเบคก้าค่ะ หน้าไม่ drop เลยค่ะ แต่งหน้าติดทนนานทั้งวันเลย ที่สำคัญคุมมันได้ยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมงเลยค่ะ ตั้งแต่มาใช้รองพื้นตัวนี้มีแต่คนทักว่าหน้าเด็กขึ้น มั่นใจมากขึ้นด้วยค่ะ ใครอยากสวยเหมือนพี่ก้อยลองใช้รีเบคก้าดูนะคะ